วันนี้เสนอเมนูตำแตงนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็มีแตงกวานะคะ เราก็ สับเรียบร้อยแล้วเนี่ยแตงกวา ส่วนผสมของมันก็มี มะเขือเทศ มะนาว น้ำตาลนะคะ ชอบหวานใส่หวานชอบไม่หวานใส่ไม่หวาน ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวนะคะ เพื่อนๆ แล้วนี่พริกกับกระเทียมเราตำไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆไม่เสียเวลารอนะคะ เราตำไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ให้เพื่อนๆรอนานนะคะ อุปกรณ์ก็มี ผงนัว น้ำปลาร้าสำเร็จรูป แล้วก็น้ำปลานะคะ เนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดเรามีแค่นี้นะคะ แตงกวา อยากจะได้เยอะ แตงกวาที่นี่จะลูกใหญ่หน่อยนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้กินคนเดียวก็แค่นี้ก็คิดว่าพอสมควร มะเขือเทศนี่คุณเป็นคนชอบมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศต้อง เชอรี่โดยตรงเลย น้ำตาลชอบหวานนิดนึงค่ะ คนหวาน คนอ่อนหวานนะคะ มาค่ะ เริ่มตำกันเลยนะคะ <coughs> เราก็เอาน้ำตาลใส่ไปเลยนะคะ อันนี้ชอบหวานนะคะ เต็มช้อนเลย ทีนี้มะเขือเทศ ใส่ไปบุครึ่งหนึ่งก่อน มะนาวใส่ไปด้วย บุให้มันออกรสชาติของ มะเขือเทศนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ น้ำปลาร้า ใส่พอประมาณนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำปลาร้ามันก็เค็มอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยพอ ให้มันมีน้ำคุกคิกคุกคิกนะคะ กุกกิกกุกกิก แล้วก็แตงลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ คือแตงนี้เราจะไม่ตำ แรงมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเละเป็นน้ำ คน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 โคเลโคเล เสร็จแล้วที่เหลือก็ใส่ลงไปเลย เพื่อความสวยงามนะคะที่เหลือนี่เพื่อความสวยงาม ซิมซิมซิม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ๋ยแซ่บแซ่บแซ่บ ตำแตงเราไม่ต้องตำนานค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำหมด แซ่บแซ่บแซ่บ ทีนี้เรามีขนมจีนนะคะเพื่อนๆนี่เราลวกไว้แล้วขนมจีน ลวกแล้วก็แช่น้ำเย็นนะคะ นี่ ทำเหมือนบ้านเรานะคะ สมัยแต่ก่อนทำเป็นค่ะขนมจีนนี่ สมัยก่อนมันไม่ค่อยมีขายนะคะต้องทำเองขนมจีน แล้วก็มาจับเส้นขนมจีน ทีนี้เราจับก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะร้างมานานไม่ได้ทำมานานนะคะ พอไปได้อยู่ค่ะ นี่นะคะวิธีจับขนมจีนนะคะเพื่อน หัวใหญ่จับใหญ่หัวน้อยจับน้อยเอามือสอดไว้นะคะเพื่อนๆ ขนมจีนกินกับตำแตงค่ะ สี่หัวสี่หัวก็น่าจะพอเนาะ เพื่อนว่าไง เอาอีกสักจับน้อยๆเนาะ ขนมจีนก็เส้นมาต้มเอาค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อย นี่ค่ะขนมจีน ทีนี้ก็ ดูนะคะ ว่ามันน่ากินขนาดไหน ขวดคกลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆขวดลงไปเลย โอ้ย ใครน้ำลายไม่ไหลนี่ ต้องคุยกันใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ว้ายเป็นตาแซ่บคัก <laughs> เป็นไงคะ มากินด้วยกันเลยค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ